สวัสดีด้วยนะครับวันนี้เราพบกับ Lucifer Slayer Gamer ที วี อีกแล้วนะครับกับผมบูทัมเมอร์แล้วก็ Black Devil กันอีกเช่นเคยนะครับผมและวันนี้เราจะมาเล่นกันต่อด้วยด่านที่ สิบเก้า นะครับ วันนี้ผมกะจะเล่นให้ถึงด่านที่ ยี่สิบสาม แต่อาจจะแถมให้จนถึงด่านที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับแล้วแต่เวลาอ้าวมาถึงก็ตกเลย อืม ทำไมเครื่องมาแหลกอย่างนี้ฮะ แล้วถ้าแหลกยังไงก็ขออภัยด้วยครับโอ้ย ไหนคุณเชฟบอกว่าง่ายคุณเชฟเขาไปเล่นวิ่งมาแล้ว เอออย่าข้ามดิรู้แล้วทำไมมันถึงผ่านง่ายอย่างนี้ไอเชน
ไม่ผมข้ามแค่บล็อกเดียวหรอกบล็อกอื่นมันข้ามได้แล้ว
คุณเชฟเขาไป survey มาบอกว่าด่านนี้ง่ายมากผ่านง่ายมาก สุดท้ายก็ตายครับผมเนี่ยตกไปกี่รอบแล้วเนี่ย
ผมสามารถแล้วผมไปเลยละ
ไม่ต้องมาเลย เนี่ยเนี่ยสิเขาถึงบอกเนี่ยสิที่มันถึงผ่านง่ายแบบนี้เมื่อคลิปที่สี่ นี่ก็เป็น part ห้าต่อนะครับ
ไม่ใช่ครับคลิปที่สี่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ มันยากมาก
มันยากอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอนับก่อนมันกี่บล็อกปะ
เราโดดไม่ถึงเลยที
มันมันเดินโดดได้สี่บล็อกไหมครับ สามสี่ห้าบล็อกแต่ว่ามันอยู่สูงกว่าห้าบล็อกแต่ว่ามันสูงอยู่สูงกว่าที่จริงมันน่าก็จะโดดผ่านแล้วมั้งแต่ทำไมเรากระโดดไม่ผ่าน ก็เลยว่าข้ามเถอะไม่เอาแล้วไม่ไหว
สองสี่
เดี๋ยวจะกินเวลาคลิป ถ้าอยากให้ลอง ถ้าอยากให้ลอง ถ้าอยากให้ผมผ่านก็ลองไปเล่นดูผมไม่อยากเสียเวลากับคลิปนะครับ
เดี๋ยวผมจะทิ้งไอ้ยที่บอกไม่ที่ว่าเดี๋ยวจะทิ้ง
เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับผมแล้วก็ยังก็ยังเช่นเคยนะครับคุณ Black Devil เขาก็ ไม่มีไมค์ไมค์เขาก็ยังเสียอยู่เหมือนเดิมเพราะเรา cast กันต่อเนื่อง ตามนี้ครับเราอัดกันต่อเนื่อง ถ้าถึงไม่ได้ซ่อมอ้าวถึงแล้วอะไรเนี่ยนะยังโอเค โอเคด่าน Planet นะครับ Entering อยู่ใน Milky Way นั่นเอง ด่านที่ยี่สิบแล้วครับตอนนี้ไม่รู้เทคเทคเทคตามอะไรมาหมด เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ผมไปทำอะไรเขาหรือเปล่า
อุ้ยมีหลุมดำด้วยครับ
หลุมขาวหรือเปล่า
หลุมดำ
หลุมดำเป็นสีดำเลยอันนั้นคือขาวสีเหลือง
ไม่มาดูนี่สิหลุมดำชัดๆเลย
ไหน
อุ๊ย
A Black New คืออะไร
ไม่ถึงอ่ะ มีบล็อกหลัง
ผมมันสูงจังอ่ะตรงนี้ สูงจังเลย โอ้ชนเบิร์ ชนบล็อกดำนี่นี่ โอ้ผ่านนี่ว่ะไม่เกี่ยวอะไรโดดเลยผ่านแล้วกัน ไม่ติดแล้วก็โดดผ่านเลยโอ้โลก โอ้โห เดี๋ยว สู้ๆขอให้ผ่าน
ผ่านแล้วเนี่ย
โอ้ยแหละ ไม่เมื่อกี้เราอยู่ด่านนี้เปล่าใช่มั้ง เฮ้ยแล้วมาบักหน้าอะไรตอนเนี้ย
โอ๊ยร่วง อย่ายืนที่น้ำแข็งนะครับยืนที่สโนว์
อันนี้ วอลเคน ผมจะไม่อ่านป้ายแล้วกันนะป้ายนี้เยอะอยู่เป็นชื่อดาวของแต่ละดวงก็ถ้า ก็เป็นเช่นเดิมครับถ้าอยากรู้ก็ไปโหลดเล่นดูนะ ก็ตามที่ผมบอกไปแล้วคลิกลิงก์ใต้ description เดี๋ยวไม่อ่านถ้าอ่านล็อกรอบ โอ้ยตก ก็ผมบอกมาตั้งแต่ต้นๆว่าถ้าใครอยากให้ผมเล่นแมปอะไรก็ช่วยกันบอกหน่อยนะครับผม ถ้าไม่มีใครบอกผมก็อาจจะเล่นแบบพักครัวไปเลยก็ได้ แล้วบางทีก็อาจจะเล่น Survival กับคุณ Black Devil หรือว่าคุณเชนนั่นเอง งั้นผมขอพูดง่ายๆอย่างทีมงานของผมเขามีชื่อนามแฝงผมก็ขอพูดชื่อจริงครับมัน ง่ายหน่อยนะ อืม อย่างเช่นในกระโดดเก่งเนี่ยแหละกระโดดเก่งอยู่นั่นแหละ มันชื่อเชนนะครับก็บอกไปแล้วโอ้ย คือลักษิคอสเม เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้แล้วเวลาตกมันตกสูงสูงสร้างแบบ สร้างแบบอะไรเนี่ย เออจะทำสูงสูงเพื่อ ถ้าทำถ้ามันถ้ามันช่วยไม่ได้ที่จะสร้างสูง
ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ
กำลังติดอยู่ตรงนี้
<laughs> ผิดบ่อยจัง
ไม่ทำไมลอยได้ไงเนี่ยทรายมาลอยได้ไง
ฮะ
หุบปากไปเลย
อะไรนะ
ไม่ทรายมาลอยได้ไงเนี่ยครับท่านดู คุณผู้ชม โซแซนอเกน โอ้ดูมันตกตกแล้วมัน สูงสูง
ไปดูคุณจินดีกว่า โอ้โห อยู่ไกลสุดขอบฟ้าโลกเลย ลองตกลงห้องอ๋อ
นี่ด่าน monster
โอ้โหใหญ่มาก
เชนทำเชนทำเชนตกแล้ว กระโดดใหม่ด้วย
อะไรเมื่อกี้ผมโดดเมื่อกี้ผมโดดแล้ว
กระโดดตั้งแต่แรกเลย กระโดดใหม่เลยหล่นกระโดดตั้งแต่ตั้งแต่แรกโอเคด่านต่อไปด่านที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผม
ทำไมอ่ะ คุณตั้งใจจะแกล้งผม
ลูฟด่านนี้ผมไป survey ดูแล้วนะครับมันเป็น รู้สึกว่ามันจะเป็นเขาวงกตครับรูอยู่ตรงนู้นนะ เป็นเขาวงกตหาทางออกให้เจอแล้วกัน ลงไปเลยฮะ
เนี่ยเจอแล้วบอก
ไม่เป็นเขาวงกตตรงนี้แหละ รู้สึกว่ามันต้องเลาะไปรอบๆอ้าวเฮ้ยทำไมอยู่ดีมันเด้งกลับมาอย่างเงี้ย
โอเคผมเจอรูแล้ว ผมเจอรูแล้ว
เนี่ย
แบบแบบ
ไปลงมาด้านล่างด้านล่างก็จะเป็นเขาวงกตเหมือนกันอีกรอบ
ผมชักเกลียดเขาวงกตขึ้นมาเลย
เออ นี่ผมไป survey มาแล้วนี่คือข้อดี
อันนี้ผมเจอแล้วทางพักขวดออก อุ้ย
นี่คือข้อดีของการไป survey มาโอเคนั่นต่อไปก็ด่าน The End นะครับยังไม่จบนะครับผม จะมีต่อเยอะแยะนะครับไม่ใช่ด่าน The End แล้วมันจบนะครับผม อะไรวะรู้อะไร ซ่อมให้เขาหน่อยก็ดีนะ
ดูเลย มีช่องได้
โอ้ยกระโดดเยอะเกิน ไปเร็ว โอ้ตรงนี้ใจกระโดดยากเลย มาเป็นเสา The End เลย เฮ้ยทำไมแหลก กระโดดไงวะเนี่ยยากเหลือเกิน ข้ามมากันอีอี
พยายามกดชิปเอาไว้นะครับทุกคน
ตามที่เขาบอกเขาบอกว่าคุณแบ็คเดย์เขาบอกว่าพยายามกดชิปไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่ตก แต่ผมว่าไง ผมว่าตรงนี้ก็ไม่ผ่านเลย ข้ามเยอะไปหน่อยก็ขอโทษด้วย นะโอ้โห
เอ้าทำไมคุณชินข้ามมาถึงนี่เลยอ่ะ ขี้โกงนี่นา
ผมก็รู้ว่าคุณก็ข้ามเหมือนกันนะรู้ไหมอ้อ
ผมไม่ได้ข้ามเลย
ด่านต่อไปรู้สึกว่าจะเป็นด่านด่านต่อไปเป็นด่านน้ำครับเราต้องว่ายน้ำ ในใต้น้ำให้ ให้เราหาทางออกให้เจอ นะครับผม
ไปยังไงต่อครับ
ตาม end stone ไปตามมานี้ไปกระโดดไปเลย ตามมากระโดดไปเลยจบ โอเคนี่ด่านน้ำครับเราต้องหารูทางออกให้ได้จากด้านบน เนี่ยเต็มเลย เห็นแล้วเนี่ย ช่วยทุกคน ออกมาแล้ว เร็วหาทางออกให้เจอจ้า เนี่ยรูเต็มเลย โอเครอดออกมาแล้วเห็นไหม ง่ายออก อันนี้ต่อไปก็มาทางนี้เลย
โอ๊ย
<laughs> ตกรู แว่นต่อไปก็เป็นด่านที่ยี่สิบสี่นะครับผมด่านแท้งปลาแท้งปลานะครับผม โอเคมาเร็ว Fish Tank แทงใส่ตู้ปลานี่เอง ง่ายๆไม่ใช่แทงครับ เนี่ยตัวตา
นี่มันเต่านี่นา
ตัวต้มอ้าวเรากระโดดข้ามนี่หว่าที่เราต้องกระโดดไปที่ปลาตัวนั้นก่อนเปล่าใช่ ช่างมัน โอ้ทะลุด้านล่างตรงนี้เป็นกาเวล สวดยอด เฮ้ยติดอะไรวะ อืมขออภัยครับ ไหนไปไหนต่อ ไปไงต่อเนี่ย
ผมก็ไม่ทราบครับ
วินดูไป
หาลู่ทางออกก่อนเถอะผมขอไปโนเวย์ก่อน อ๋อนี่ผมเจอละผมเราต้องขึ้นบันไดไปทางนี้ครับ
นั่นแหละผมก็ขอข้ามปลาสามตัวนี้มันยากเหลือเกิน โอ้ยด่านแบบนี้อีกแล้วเหรอ ใช้เวลาเกือบห้านาทีรู้ด่านแรกๆเลย โอ้ ผมขอไม่ไหวจริงๆแล้วด่านนี้ ขอข้ามคุณเช็ดก็ข้ามได้นะครับผม จะข้ามไหม ก็ต้องหาท่านขอขอโทษด้วยจริงครับความสะดวกสบายของ คลิปเนาะ
เอาล่วง ลงไปฟังเลย
ข้ามไปไงต่อ ดูนี่
แล้วผมจะไปยังไงต่อ
แบบโอเคแต่ที่ผ้าดัดสลามนะครับผมโอ้ด่านนี้ระยากสุดๆบอกไว้เลย
ภาษาจีนเบ
เออแล้วไปไงต่อวะเนี่ย
มันวิ่งไม่ได้ไม่เหรอครับ
อ๋อ ผมนึกออกแล้ว เนื่องจากผมไปเล่น หนึ่งจุดเก้า มาแล้วผมก็จำไม่ได้ว่าแมปนี้มันเป็นแมปของ หนึ่งจุดแปด ผมก็เลยมาเล่นในแมป หนึ่งจุดเจ็ด ว่าทำไมป้ายถึงเป็นแบบนั้น แล้วตรงนี้คือเป็นบล็อกสลามมันเอง นั่นไง โอ้โหอะไรว่ามาจำผิด นั่นไงยุ่งเลยครับก็ขอด่าข้ามด่านแล้วกันไป ข้ามด่านเถอะ ด่านนี้มันเล่นไม่ได้ มันไม่มีสลามให้เล่น ที่จริงมันต้องมีสลามนะตรงนั้นนะครับ ตรงตอนเริ่มต้นนะครับผม ว่าได้ไหมเห็นไหมป้ายมันถึงเป็นเขียนว่าเทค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  เนื่องจากผมเปลี่ยนเวอร์ชัน มันเลยเป็นแบบนี้นั่นเองฮะโอเคครับรู้สาเหตุแล้วตอนนี้ ให้ตาย
คุณคิดอยู่ไหนอ่ะ
โอเค เล่นด่านที่หกด่านที่ยี่สิบหกแทนละกันนะ ไม่ว่าอะไรกันนะครับผมขอโทษที่ลืม
คุณคิดอยู่ไหนแล้วอ่ะ
มาที่ด่านที่ยี่สิบหกแล้ว
ไปทางไหนอะครับ
เขาบินข้ามด่านไปดิ
โอเค เราต้องมาทางนี้ไม่ใช่เหรอ
เออต้องมาต่อมาทาง อย่าให้ตกแล้วกันนะ เพราะเราต้องมากระโดดต่อกันทางนี้ เพราะเราลงมาทางล่างแล้วก็เดินมาทางนี้ จ้ะ จ้ะจ้ะ ว่าแล้วทำไมบางบางบล็อกมันถึงหายไปหรือว่าต้นไม้ต้นนั้นที่เราเล่นผ่านไปเมื่อคลิปที่นี้หรือว่าคลิปที่แล้ว คลิปคลิปที่แล้วว่าต้นไม้ทำไมถึงหายไปก็เกิดจากที่ผมเล่นผิดเวอร์ชันหรือเปล่า ก็อาจจะใช่นะครับผม โอเคครับกลับมากันต่อนะครับว่าเมื่อกี้เกมมัน crash นะครับผม ก็เลยต้องขอโทษกันด้วย
ผมมาแล้วนี่ เร็วๆหน่อยครับ
โอเค เมื่อกี้เกมมัน crash นะครับผมก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับ
ผมจะ
อืมผมมาเล่นกันต่อเพราะว่าเมื่อกี้ผม เมื่อกี้ผมลืมมันนั้นนะครับผมเกม crash ผมก็ได้ pause หยุดไปนะฮะ pause หยุดเกมไปแล้วคร pause หยุดอัดไปแล้วคราวนี้ก็ลืมกดอัดต่อครับเพราะเพิ่งมารู้เพราะว่าคุณเชนมาเตือนนะครับผม โอเคครับคุณเชนกลับมาก่อนครับผม จบแล้วนะครับนี่ถึงอันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับผม เชนกลับมา
แป๊บนึงครับผมขอทำ
ไม่ต้องเลยกลับมา
ครับ
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ครับเป็นคลาสที่ห้านะครับผมคลิปต่อไปผมอาจจะให้เล่นในด่านด่านที่เจ็ดจนถึงด่านประมาณด่านที่สามสิบห้านะครับผม สามสิบสี่ สามสิบห้านะครับตอนตอนนี้ครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบ ใครชอบก็ช่วยกันกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ไอตัวนั้นมันไป survey อีกแล้วครับผมผมก็อาจจะอัดคลิปต่อเลยก็ได้ งั้นก็ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ